สำหรับคลิปวิดีโออันดับ5ได้แก่คลิป Baby Annee มียอดเข้าชมกว่า67ล้านครั้งซึ่งได้รับความนิยมอย่างสูงในอังกฤษอันดับที่4ได้แก่คลิปล้อเรียนเพลง Breaking b a l l ของ Miley Cyrus มียอดเข้าชมกว่า78ล้านครั้ง w แล้นตับส้มค่ะได้กคลิป how animals eat their food หรือว่าสัตว์นั้นกินข้าวเป็นอย่างไรนะคะมียอดเข้าชมกว่า88ล้านครั้ง ต่อมาเที่ยนดับ2กันเลยค่ะซึ่งเป็นคลิปที่สร้างกระแสเรียนแบบและกระจายไปในหลายประเทศ course, ได้แก่ <has S 1> Harlem Shake ซึ่งมียอดเข้าชมกว่า95 <million. S 2> ล้านครั้ง oh, ล้านดับหนึ่งนั้นคือมิวสิกวิดีโอเพลง What Does the Fox Say ของ Yelvis <I yield S 1> ซึ่งมียอดเข้าชมแล้วกว่า276ล้านครั้ง <six> ซึ่งก็แสงหน้า Harlem s h a k อยู่ <but it S 1> ถึง3เท่าค่ะ